ผมเป็นโรคเอวเคล็ดขาสั่นและสั่นหัว ถ้าใครมองตาผมคนนั้นจะติดโรคทันที เฮ้ย มองหน้าไหมว่าไอ้หนุ่ม เฮ้ย ทำไมขาของฉัน เอวของฉันและหัวของฉันมันสั่นแบบนี้เนี่ย ผมต้องตดถึงจะหยุดอาการของโรคได้ชั่วคราว เป็นโรคเยอะนี่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ผมลืมบอกไปว่าโรคนี้เป็นกันทั้งบ้านโดยเฉพาะน้องชายของผม
กลับมาแล้วเหรอพี่ชาย
วันนี้เป็นไงบ้าง
เมื่อยทั้งตัวเลยอะพี่ชาย เป็นแค่โรคเดียวก็เมื่อยอยู่แล้ว นี่เป็นตั้ง3 โรคเมื่อยกว่าเดิมอีก
อดทนหน่อยนะน้องชาย พรุ่งนี้พี่ไปหาหมอ เราจะได้หายกันทั้งคู่ คุณหมอพอจะมีทางรักษาผมไหมครับ
ก่อนจะรักษาช่วยเล่าที่มาของโรคให้หมอฟังหน่อยได้ไหมคะ
แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ยังชั่ว
อ้าว คุณหายแล้วนี่คะ
อ๋อ ยังหรอกครับ ถ้าผมตดเนี่ยโรคจะหยุดกำเริบชั่วคราว
อะไรกันวะเนี่ย
เมื่อกี้หมอถามที่มาของโรคใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ ครอบครัวของผมเป็นโรคประหลาด ผมเป็นโรคเอวเคล็ดน้องชายของผมเป็นโรคขาสั่น เอ้า น้องชายพี่ สัมภาษณ์งานผ่านไหม
ไม่เลยอะพี่ ไม่มีที่ไหนรับเลยอะเพราะว่าขาผมเป็นแบบเนี้ย
ไม่เป็นไร ไป เดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงข้าว
พี่คะ พี่ที่เป็นโรคเอวเคล็ดใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ
งั้นหนูขอถ่ายรูปกับพี่ได้ไหมคะ
ถ่ายรูปผมแล้วครับ
ใช่ค่ะ พี่หลบหน่อยนะคะ สองนิ้วค่ะพี่
นี่พี่เป็นโรคเอวเคล็ดเหรอคะ หนูขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
เดี๋ยวนะครับ ผมขอถามหน่อยได้ไหมครับ ทำไมมีคนขอถ่ายรูปผมเต็มเลยล่ะครับ
นี่พี่ไม่รู้ตัวเหรอคะ พี่ดังมากในโลกโซเชียล ใครๆก็อยากเป็นโรคเอวเคล็ดแบบพี่
ถ่ายกับผมบ้างนี่ครับ นี่ผมก็เป็นโรคขาสั่นนะ
อีใครจะอยากไปถ่ายกับโรคแบบนี้ ทุเรศ
อย่าไปสนใจเลยแฟรงค์เราไปกินข้าวเถอะ
อ๋อ หมอนึกออกแล้วค่ะ เคยมีคนมาให้หมอรักษาโรคขาสั่น แต่
แต่อะไรล่ะครับ
หมอช่วยรักษาผมได้เลยครับ
ได้ค่ะ แค่คุณดื่มยานี้ คุณก็จะหาย
ผมไม่อยากหายครับ
ถ้าคุณไม่อยากหาย แล้วคุณจะมารักษาทำไมคะ
ผมอยากรักษาโรคขาสั่นและเป็นโรคเอวเคล็ดแทน
เป็นไปไม่ได้อะแฟรงค์อยากจะเป็นโรคเอวเคล็ดทำไม แล้วอีกอย่างนะหมอ ตอนนี้น้องผมเนี่ยเป็นสามโรคเหมือนผมแล้ว
ที่ผมอยากเป็นโรคเอวเคล็ดอะ เพราะจะได้มีคนชอบแบบพี่
แฟรงค์ ทำไมแกถึงหายแล้วอะ
ผมจะเป็นหรือจะหาย มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก แค่กินยาพวกนี้ไง โรคเอวเคล็ด โรคขาสั่น โรคสั่นหัว ส่วนเนี้ย ยาแก้โรค
งั้นแสดงว่าที่ฉันเป็นทั้งสามโรคเนี่ยก็เพราะ
โรคเอวเคล็ด โรคขาสั่น โรคสั่นหัว ไปงานเดินพรมแดงมา ไงบ้างพี่
ก็สนุกนี่นะแฟนคลับโรคเอวเคล็ดเพียบเลย
มาเหนื่อยๆกินน้ำก่อนนะพี่
เฮ้ย ทำไมร่างกายเราเป็นอย่างนี้เนี่ย แสงกระดาษพี่อย่างนี้ได้ไงวะ เฮ้ยโรคกำเริบอีกแล้วแสงพี่ขอยาหน่อย
อ๋อ เสียใจด้วยนะพี่ผมเพิ่งกินยาขวดสุดท้ายไปวะ
หมอช่วยผมด้วย
เอาแล้วมึงมองกูทำไมเนี่ย อ๋อชิบหายละ